เรื่องหมาที่กลับมาหลังฝังไปแล้ว เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่คนไทยจำนวนไม่น้อยเคยเจอ หรือได้ยินมา โดยเฉพาะในต่างจังหวัดที่ยังมีความเชื่อเรื่องวิญญาณ และการเวียนว่ายตายเกิดเข้มข้นมาก ต่อไปนี้คือเรื่องจริงที่เล่าต่อกันมาในจังหวัดสุรินทร์ เรื่องของเจ้าด่าง หมาเฝ้าบ้านที่กลับมา เมื่อหลายปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ชายแดนสุรินทร์ พวกเขาเลี้ยงสุนัขไทยหลังอาน ชื่อว่าเจ้าด่าง มันเป็นหมาที่ฉลาดมาก คอยเห่าเตือนเวลาใครแปลกหน้าผ่านมาหน้าบ้าน และมักเดินตามคุณตา เจ้าของบ้านไปไหนมาไหนตลอด วันหนึ่ง เจ้าด่างป่วยหนัก อายุประมาณ 12 ปี หมอในหมู่บ้านบอกว่าอายุมากแล้ว คงไปไม่นาน ไม่กี่วันต่อมา เจ้าด่างก็จากไปอย่างสงบ ตอนกลางคืน ครอบครัวช่วยกันฝังเจ้าด่างไว้หลังบ้าน ใต้ต้นมะขามใหญ่ พร้อมทำพิธีเล็กๆ จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางให้รับมันไปอยู่ด้วย ตามความเชื่อพื้นบ้าน แต่เรื่องแปลกเกิดขึ้นในคืนนั้นเลย คุณตาได้ยินเสียงเห่าต้อนคนดังมาจากลานหน้าบ้าน ซึ่งเป็นเสียงของเจ้าด่างที่เขาจำได้ดี ตอนแรกคิดว่าอาจเป็นหมาตัวอื่น แต่พอเปิดประตูออกไปก็ไม่เห็นหมาตัวไหนเลย รอยเท้าหมาที่เป็นลักษณะพิเศษ ขาหลังซ้ายเจ้าด่างเคยหัก เลยเดินกะเผลก ปรากฏอยู่บนพื้นดินเปียกฝนหน้าบ้านชัดเจน คืนต่อๆ มา เจ้าด่างกลับมาทุกคืน มันจะมานั่งเฝ้าหน้าบ้านตอนดึก เหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ชาวบ้านข้างๆ ยังบอกว่าเห็นหมาสีด่างเดินตามคุณตาตอนเช้ามืด ทั้งที่รู้ว่าเขาฝังไปแล้ว เด็กๆ แถวนั้นยังเคยโยนข้าวเหนียวให้ แล้วบอกว่าเห็นมันรับ แล้วหายไปเฉยๆ คุณตาไม่ได้กลัว กลับพูดเบาๆ หน้าหลุมฝังว่า ถ้ารักตาจริง ไม่ต้องเฝ้าแล้วนะลูก ไปที่ดีเถอะนะ หลังจากคืนนั้น ทุกอย่างก็เงียบ ไม่มีเสียงเห่า ไม่มีรอยเท้าอีกเลย หลายคนเชื่อว่า เจ้าด่างยังห่วงบ้านและห่วงคุณตา จึงยังไม่ไปไหนหลังตาย พอคุณตาบอกลา วิญญาณของมันจึงยอมไปสู่ภพภูมิใหม่ บางคนเชื่อว่าอาจกลับมาเกิดเป็นลูกหมาตัวใหม่ในละแวกนั้นภายหลังก็ได้นะ เรื่องนี้ถูกเล่าต่อกันมาในหมู่บ้านจริง แล้วยังมีคนบอกว่ารอยเท้าหมากะเผลกตอนฝนตก เป็นหลักฐานที่หลายคนเห็นกับตา